สวัสดีค่ะ พบกันอีกใน EP ต่อมานะคะ เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวนั้น หมายรวมถึง สามีภรรยา บุตรธิดานะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะที่อยู่ด้วยกันก็ถือเป็นหนึ่งครอบครัว พี่ป้าน้าอา ลุงป้าน้าอานะคะ หรือ ในสถานประกอบการที่มีนายจ้างลูกจ้าง เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นครอบครัวเมื่อรวมกันอยู่แล้ว ทำอย่างไรจะให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้เลยว่า ตั้งแต่ EP แรกที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนั้น มันรวมอยู่ในเรื่องของ ครอบครัวทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ร่างกายดูแลร่างกายดีๆ หัวใจดีนะ สังคมของครอบครัวดีๆ มีการผ่อนคลายนะ มีการศึกษาหาความรู้ มีการฝึกสมาธินะ มีการบริหารจัดการแบ่งปันเรื่องการเงินไว้เป็นเรื่องๆนะคะ แล้วเมื่อเราถึงวัยชรานะ หรือวัยเกษียณแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไม่ลำบาก นะเพราะฉะนั้น น้องๆที่ยังอยู่ในวัยทำงานนะคะ ก็ยังมีโอกาสถือว่าโชคดีนะคะ เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยตอนวัยเยาว์เนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะ รับฟังใครให้มา สอนว่าต้องเก็บออมนะ ต้อง ประหยัดนะ จะต้องใช้จ่ายอย่างมีระเบียบวินัยนะ นะคะ ดังนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตมาเนี่ยก็ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในตัวเรา เยอะแยะมากมายหลายสิ่งอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ก็ผ่านอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆ นานา นะนานาประการนะ แต่น้องๆหรือ ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ได้มารับฟัง อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะว่า ครอบครัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่ป้องกันนะ เป็นเหมือนยันกัน อะไรได้หลายตั้งหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิษภัยยาเสพติด เป็นเรื่องของ สุขภาพนะคะ เป็นเรื่องของ จิตใจนะคะ หลากหลายเลยค่ะ ถ้าครอบครัวของเรานะคะ ได้ปูพื้น ได้รับการ ดูแลกันและกันเป็นอย่างดี ครอบครัวอบอุ่นนะคะ เราพัฒนาลูกเต้าเราให้สู่สาธารณะสู่พับลิกแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้ ลูกเราเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะ น้องๆเคยได้ยินเรื่องพ่อแม่รังแกฉันไหมคะนะคะ โอ้รักลูกนะคะ ใครๆก็รักลูกนะ แม้กระทั่งทานข้าวก็ต้องป้อนนะ หรือ ทานเสร็จก็ ไม่ล้างจานนะคะ อันนี้ขอแชร์นิดนึง คนที่ฝึกลูกให้คลุกฝุ่นคลุกดินนะคะแล้วก็ให้ช่วยเหลือตัวเอง นะ มันไม่ได้เป็นการรังแกลูกเลยนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวต้องเป็นพี่เลี้ยงนะคะ เป็น ครูผู้ฝึกเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะประคับประคองให้ลูกรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะ คือโลกใบนี้บอกได้เลยค่ะว่านับวันยิ่งโหดร้ายโหดร้ายโหดร้ายนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆที่จะเจริญเติบโตเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาตินั้น จะต้อง เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะและก็ต้อง อดทนค่ะ นะคะมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะอันนี้บอกเลยนะคะว่าโลกใบนี้โหดร้ายนะคะถ้าคนที่ไม่เข้มแข็งนะจะไม่สามารถยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้นะคะดังนั้นสังคมของครอบครัวจะต้องมีการดูแลกันและกันนะคะให้กำลังใจกันและกันนะคะ ฉีดภูมิคุ้มกันให้ลูกเต้าเหล่าหลานให้เข้มแข็ง นะเพื่อที่ว่าวันข้างหน้าเขาจะได้ออกไปเผชิญกับโลกใบนี้ได้อย่างสง่างามนะคะด้วยตัวของเขาเองเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถอยู่ดูแลพวกน้องๆได้ถึง100ปีหรือบางทีบางท่านอาจจะอายุยืนไปก็ประมาณไม่เกิน103ปีนะคะ ผู้นั้นก็คงไม่ไหวแล้วเนาะนะคะดังนั้นนะคะ เด็กๆวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็คือกำลังของประเทศชาติในอนาคตนะคะ ก็จะต้องฝึกมีการฝึก ปฏิบัติจิตใจนะคะให้เข้มแข็งอดทนต่อสู้ค่ะ เคยได้ยินบ่อยๆว่าเด็กๆสมัยใหม่จะเป็นเด็กที่มีสมาธิสั้นนะคะจริงๆแล้ว มนุษย์เราจะมี หลากหลายประเภทนะคะ ประเภทที่ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆประเภทที่ ชอบสังสรรค์นะคะคุณแม่พ่อแม่อาจจะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์นะคะบันเทิงแต่เมื่อลูก ของตัวเอง เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆอยู่กับโซเชียลมีเดียนะคะก็พาไปหาหมอเอายาให้ลูกกินซะงั้นนะคะ ก็เป็นการรักษาที่ไม่ถูกจุดนะคะเพราะคนเรามีชีวิตแล้วก็ความคิดที่แตกต่างค่ะนะคะดังนั้นเราต้องยอมรับนะคะแล้วก็คอยประคับประคองกันนะคะ สำหรับทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ได้แชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็ อยากให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ ทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการลูกจ้างแล้วก็คนในครอบครัวนะคะอยากจะให้ดูแลกันในทุกๆประการเลยนะคะจะได้มีความสุขอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขนะคะไม่มีอะไรมากระทบจิตใจท่านได้นะคะ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับ StepPlusTraining ด้วยขอบคุณค่ะ